โอเคครับสวัสดีครับหมอตู่จากนี้นะ
จ้ะ
มาดูเคสแผลปานนมเนาะเคสนี้ที่หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนหลังผ่าตัดปัญหาเดิมจ้ะหมอเคสนี้
เคสนี้เต้านมปกติไม่มีอะไรเนาะก็จะมีเห็นนะหน้าอกเป็นแผลเป็นง่ายนิดนึง
จ้ะ
แล้วก็รูขุมขนอักเสบแค่นี้เต็มเลยเป็นคล้ายๆสิวยีสต์ อันนี้เล็กๆเนาะจุ่มยากเต็มเลย
อ๋อที่เห็นเป็นจุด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 แดงๆนี่เนาะ
ใช่แล้วก็คนนี้ระยะตัวยาวเห็นนะ
จ้ะ
ตัวยาวมากเลยเพราะนั้นการตัดแผลปานนมเนี่ยจะขึ้นไปตัด ถึงตรงเนี้ยส่วนใหญ่ไอ้ตัว axillary tail อยู่อย่างเงี้ย
จ้ะ
หัวนมอย่างเงี้ย ค่อนข้างยากนิดนึงเลยระยะไกลมากเลย
ระยะห่างเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่คนที่ตัวไม่ได้ยาวมากเนี่ยเต้านมเขาอยู่สูงนิดนึงพวกนี้ไปเข้าง่ายกว่า
หมอแล้วแบบเนี้ยเอ่อในลักษณะของคนไข้ที่ตัวค่อนข้างยาวเนาะ หมอทำยังไงให้ตัวตำแหน่งของหัวนมปานนมมันไม่ได้อยู่ต่ำจ้ะ
อ๋อโอเค ปกติ อ่าคนที่ตัวยาวเนี่ยลักษณะตัวยาว
จ้ะ
เห็นนะเทียบตัวกับนี้กับขากับเนี้ยเท่ากันเลย
จ้ะ
แทบจะหนึ่งต่อหนึ่งเลย เนาะคราวนี้ลักษณะพวกเนี้ยเต้านมเขาที่โครงเขาอ่า เยอะใหญ่อย่าเก่งนี่นี่ขอบซี่โครงอยู่นี่เลย
อืม
เห็นนะถ้าเทียบขอบซี่โครงตัวยาวมากเลยยาวมากช่องท้อง
จ้ะ
ระยะช่องท้องน้อยมาก
จ้ะ
เพราะนั้นระยะหน้าอกคนเนี้ยค่อนข้างยาวมากเพราะนั้นตัวหัวนมของเดิมเขาเนี่ยได้อยู่ประมาณนี้ นึกออกไหม
อือหือ
เออแต่คราวนี้เวลาเราผ่าพวกเนี้ยมันจะเลื่อนขึ้นไปได้ระดับ
อ๋อระดับหนึ่งเนาะ
ระดับหนึ่งระดับหนึ่งในในแผลปานนมนะแต่ถ้าแผลกรีดยาวจบจะเลื่อนไปต้องอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้
จ้ะ
เออเพราะนั้นอันนี้คนนี้เพิ่งให้ผมให้ดูแนวกล้ามนี่สำคัญนะ แนวกล้ามอย่างนี้
จ้ะ
อ่าข้างนี้พอดีเป๊ะเลยนะ
อ่าเข้าลายกล้ามพอดีเลย
เออเข้าอะไรเลย ดูข้างนี้นิดนึง ข้างนี้ก็ใกล้เคียง
จ้ะ
เออใกล้ใกล้เคียง
อืม
เพราะนั้นเวลาเซตเข้าไปมันจะดีระดับหนึ่งแต่ถ้าเทียบกับลำตัวก็ยังดูต่ำอยู่นะ ถ้าจะดูสูงต้องโยอยู่ถึงระดับตำแหน่งนี้เลย
อ๋อหมายถึงตัวหัวนมเนาะ
ใช่ใช่ใช่ต้องอยู่ประมาณนี้เลย
อ่า
ถึงจะเข้านะเออแต่ก็ดีระดับหนึ่ง ในคนที่โครงสร้างเพราะนั้นเวลา
ก็ถือว่าสมส่วนเนาะ
ใช่เวลาเราตัดเต้านมเราไม่ได้ดูแค่เต้านมอย่างเดียว
จ้ะ
ต้องดูองค์ประกอบทั้งทั้งตัวประกอบด้วยว่าว่าเซตสุดท้ายเป็นไงแค่นี้สี่เดือนไอ้หนึ่งเดือนหายดีมากให้ดู อันนี้ยังมีพังผืดติดอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆคลายพังผืดออกทำไงเนาะแต่เรียบดีนะครับอันนี้เรียบเรียบสนิทเลย
จ้ะ อ่าโอเค โอเคขอบคุณจ้า
ครับ